คนที่มีนิสัยวาสนาพร้อมแล้วคือจำพวกอุคติตนอยู่เช่นอย่างพระยศคุณบุตรทุกภาษาที่บุญโมกขันลาเป็นต้นนี่คือจำท่านที่เป็นอุคติตนอยู่ขอที่จะรู้เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว อายศุคุณบุตรอยู่ในบ้านอยู่ไม่ได้เมื่อถึงการแล้วบุนไปว่าวุ่นวายก็พอดีไปพบกับพระพุทธเจ้าองค์ก็รับสั่งว่าให้มาที่นี่ที่นี่ไม่ยุ่งที่นี่ไม่วุ่นวายอพอเข้าไปก็ประทานพระโอวาท ก็สำเร็จมากผลขึ้นในขนาดนั้นถ้าอย่างนี้ก็เหมือนอยังง่ายๆถ้าเทียบก็เหมือนกับคนเป็นโรคที่คอยรับยาอยู่แล้วยาก็พร้อมที่จะยังโรคให้หายอยู่แล้วพอรับยาเข้าไปโรคกับยาก็ทำหน้าที่ต่อกัน แล้วโรคแล้วก็ระงับไปโดยทันทีไม่ยากอะไรเลยแต่อย่างนี้ก็เรียกว่าหมอก็ไม่จำเป็นต้องเรียนมามากมายคนไข้ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนในเรื่องเป็นไข้พอเป็นแล้วก็หมอให้ยามานับทานก็หายไปเลยนี่ท่านเราพูด ขั้นหนึ่งเป็นีนี้แต่อีกขั้นหนึ่งก็หนักลงไปกว่าน,นั้นหนักลงไปเป็นขั้นๆจนถึงขน,ขนาดที่ว่าโรคไม่ฟังยายาจะดีวิเศษวิโสหมอจะมีความรู้เชี่ยวชาญหรือจหลาดขนาดไหน,นมันก็เข้ากันไม่ได้กับโรคทนิดไม่รับยาสุดท้ายก็ปล่อยไปตามบุงตามกรรมจิตใจของสัตว์โลกก็เหมือนกันเช่นกั ที่คอยรับยาอยู่แล้วพยายามถนอุปติกันอยู่ถัดลงมากวิปกิกันอยู่แล้วกลับมาเนยยะที่พอแนะนำสั่งสอนหรือพอจุดพอลากกันไปได้อย่างที่เราทั้งหลายอุตสาห์พยายามจะเกียบตะกายด้วยวิธีต่างๆหลายครั้งในผลตำำ้ำๆสักๆ ธรรมะค่อยๆอย่างเข้าถึงใจเข้าถึงใจเมื่อเราธรไม่หยุดไม่ถอยธรรมะเข้าถึงใจเรื่อยๆเอาไปหล่อเลี้ยงภายในจิตใจเรื่องกิเลสก็ค่อยขยายตัวไปขยายตัวไปธรรมะมีมากเป็นไรอานาจก็มากรรมกิเลสก็มีอำนาจน้อยถ้าธรรมะไม่มีเลยรรกิเลสมีอำนาจเต็มที่อยากแสดงตัวยังไงก็แสดงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ความเดือดร้อนจึงมีมากเพราะกิเดสมันมากมีอำนาจมากขอความเดือดร้อนให้แก่โลกได้มากเมื่อธรรมะได้แทรกสินเขาเข้าถึงใจมากน้อยกิเลสก็ค่อยอ่อนกาลังอ่อนอานาจลงไปธรรมะก็มีอำนาจเข้าไปโดยาลาดับลำดับกาปรปฏิบัติธรรมจรึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่เราจะพยายามให้ทำ ้าสู่จิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆเพราะกิเลสไม่ได้มีการไม่มีสถานที่เรล่มเวลาอดีตอนาคตไม่ขึ้นอยู่กับจิตใจทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับการผิดการทำของมันเท่านั้นฉะนั้นอยู่ที่ไหนกิเลสจ,จึงต้องมีถ้าเราไม่ระมัดระวังจึงต้องผลิดผลออกมาเรื่อยๆให้รับความทุกข์ความลำบาก การสั่งสมธรรมการปะพกปิปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นคู่แข่งหรือเป็นเครื่องปราบกลางีิเลกยินเป็นสิ่งจําเป็นที่เราต้องการความสงบสุขภายในจิตใจตลอดถึงหน้าที่การงานให้เป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงามสม่ำเสมอในผลเป็นที่พึงพอใจต้องอาศัยการอบรมการปลรุกปิปฏิบัติทางด้านธรรมะเมื่อธรรมะเข้าสูส่จิตใจมากน้อยเพียงไร ใจก็จะค่อยเกิดความเยีอย้องๆแจ่มชัมีความสงบร่มเย็นภายในตัวเองและเห็นคุณค่าแห่งใจและเห็นคุณค่าของตัวเองโดยลำดับการทำจึงมีความจมําจเป็นสําหรับผู้ต้องการความสุขความเป็นเลยโดยทั่วันซึ่งระกวนอบรมให้มีขึ้นภายในจิตใจอยากลําบากเราไม่ต้องถือว่าเป็นอุปสรรคคือเคยได้อธิบายมาหลายครัง้งและยหนแล้วการแก่กิเลสจะไม่ยากยังไงกิเลสมัน ก่อตัวมาตั้งแต่เมื่อไรเราไม่ทราบได้เลยเราไม่ทราบจนกระทั่งว่าปู่ย่าตายายของกิเลสคืออะไรโคตรแท้ของกิเลสคืออะไรไม่ทราบได้เราจะทำลายกิเลสซึ่งฝังรากฐานลงอย่างลึกเราจะทำลายเอาอย่างใจหวังให้ได้อย่างปอกกล้วยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่ใช่กล้วยอพอที่จะปอกแล้วเอามาทานเลย,ย่างนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องเป็นผู้มีหลักใจแน่นหนามคงคือมีหลักใจมีหลักใจหนักแน่นูดุ่ายหๆมีเหตุมีผลเสมอเป็นเครื่องบังคับให้ใจดำเนินหรือเดินไปตามเหตุผลที่เราพิจนารณาแล้วนั้น ใจดำเดนินตามหลักของเหตุผลอยู่โดยสม่ำเสมอความชินของใจก็มีด้วยและสิ่งที่จะมาเก่อกวนจิตใจให้รับความทุกข์ความลาบากคือเรื่องของกิเลสก็มีน้อยอยู่เป็นลำหนักในอทีตท่านสอนให้ไปอยู่ในป่าในที่สงบสงอยางพระท่านอยู่ยพระทั้งภุตรการมีจํานวนมากมายขึ้นมุ่งต่อดแดนพ้นทุกข์และประพฤติปฏิบัติตนด้วยวิธีที่กล่าวมาน,นี้ องนั้นสําเร็จอยู่ที่นั่นองนี้บรรลุอยู่ที่นั่นเรื่อยมาดโดยลำดับข่าวของท่านมีแต่ข่าวดีๆแต่เรามองดูแต่ผลผมเหมือนกับท่านล้างมือเปิดแต่เหตุคือการบําเพ็ญของท่านท่านสลับเป็นสลาตายมาแทบทุกองค์ทีเดียวไม่ว่าจะออกมาจากสกุลใดๆกา็ตาม เมื่อได้มุ่งหน้ามาประพฤติปฏิบัติทรรมด้วยความเชื่อความสายต่อเพราะว่าคำาสอนของพระพุทธเจ้าแล้วต้องเป็นผู้เปลี่ยนถ้าต้องหมดสลิยนิสัยใจคอความเป็นอะไรมาแต่ก่อนสลัดปัดทิ้งทั้งหมดเหลือแต่ความเป็นนักบวชพยายามดำเนินตนตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเท่านั้นเอาหนักก็หนักเป็นก็เป็นตายก็ตายอดก็ยอมอดอิม่มก็ยอมอิม่มขอให้บำเพ็ญ ทำเพ,พื่อความพ้นทุกข์สมความมุ่งหมายเป็นที่พอใจนี่สาวกท่านดำเนินนั้นแล้วก็ถ่ายทอดข้อปฏิบัติปฏิปฏทานั้นมาถึงจงกระทั่งพวกเรานี่คือปฏิบัติทาที่ราบปื่นโดยสม่ำเสมอและเป็นปฏิปทาที่สามารถแก้กิเลสถอดถอนกิเลสออกจากใจได้โดยำลำดับไม่ว่าการใดสมัยใดเมื่อผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์ท่านทรงสอนไว้แล้ว ต้องไปผลเป็นที่พึงใจโดยลำพังคำว่าที่นั่นวุ่นวายที่นี่วุ่นวายจะหมายถึงอะไรถ้ามหมายถึงใจสถานที่เขาไม่ได้ว่าเขาวุ่นวายดินฟ้าอากาศเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนเขาวุ่นเขาวายอะไรไม่ว่าในสถานที่ใดๆก็ตามก็เป็นสถานที่ทั้งนั้นอยู่ตามสภาพของเขาผู้ที่วุ่นวายก็คือหัวใจที่เต็มไปด้วยกิเลสเครื่องก่อควนให้วุ่นวายนั่นเองนี่ พ,พู้พผยพะเจ้ามาสู่สถานที่นี้ที่ดีไม่วุ่นวายคือพระองค์ท่านไม่วุ่นวายพระองค์ได้ชำระหมดแล้วสิ่งที่วุ่นวายภายในจิตใจภายในพระไถยไม่มีสิ่งใดเหลือแล้วสถานที่นี้ไม่วุ่นวายพยศแต่ผู้ถึ่เชื่อพยศก็เอายศเข้ามานี้ที่นี่ไม่วุ่นวายแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะตรองทรงาบชื่อทราบนามเขารู้ไม่ทราบก็ตามเราก็หมายเอาผู้นั้นแหละเมื่อเราทราบชื่อของท่านแล้ว ที่นี่คือสถานที่นี่เขาเป็นสถานที่บําเพ็ญเพื่อความไม่วุ่นวายสถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวลานั้นก็เป็นสถานที่ฆ่ากิเลสทําลายกิเลสไม่ใช่เป็นสถานที่สั่งสมกิเลสเป็นสถานที่ไม่วุ่นวายกับอะไรนอกจากจะบําเพ็ญเพื่อระงับดับกิเลสภายในจิตใจทํางนั้นถ้าพูดถึงสถานที่เขาสถานที่นั้นเป็นที่บําเพ็ญเป็นที่ระงับดับกิเลส ซึ่งเป็นตัววุ่นวายให้สงบระงับลงไปโดยเราโดยลำดับจนกระทั่งถึงความราบคาบที่เด็กไม่มีเหลือภายในใจแม้พระทัยของพระพุทธเจ้าก็เป็นพระทัยที่บริสุทธิ์พุทโธทั้งดวงแล้วไม่ใช่พระทัยที่ยุ่งเหิงวุ่นวาย,ยานั้นจึงเรียกพยจเข้ามาสู่ที่นี่ที่ดีไม่ยุ่งเหิงที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่เดือดร้อนอสั่งสอนทำแก้ความเดือดร้อนวุ่นวายเข้าไปที่จ,จิตใจ จนถึงกับผู้นั้นได้รับผลเป็นที่พอใจโดยลําดับลําดับล่างนี่เป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้คิดถึงเรื่องความวุ่นวายมันอยู่สถานที่ใดถ้ามาอยู่ในหัวใจของเหล่านี้ไม่มีที่อยู่เมื่อความวุ่นวายที่ก่อควรอยู่ภายในจิตใจสงับดับลงไปด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วความสงบเย็นใจก็เกิดขึ้นที่นั่นก็ไม่วุ่นวายแล้วพี่ไปที่ไหนก็ไม่วุ่นวายเมื่อหัวใจไม่วุ่นวายแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เธอไม่วุ่นวายทั้งนั้นสบายไปหมด มีใ,ใจดวงเดียวเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดความวุ่นวายใจนั้นมีสิ่งที่จะพาให้เป็นตัวก่อเหตุไม่ใช่ใจใเฉยๆแล้วก่อเหตุขึ้นมาสิ่งที่แทรกสิงนั่นคือสิ่งวุ่นวายเมื่อเข้าไปสิงในืิอจิตใจ,จของผู้ใดผู้นั้นก็ต้องวุ่นวายการแก้ที่เลดหรือการแก้ธรรมชาติที่วุ่นวายนี้ถึงแก้ลงที่ใจนี้เองโดยข้อปฏิบตัติเห็นการสอนให้กำหนดพดทุทโธธรมสังโฆเป็นเครื่องบริกรรมเพื่อจิตได้สงบระงับในขั้นเดิมแรก นี่ก็คือเพืพ่อระงับความวุ่นวายแล้วต่อไปมันวุ่นวายกับเรื่องอะไรนี่ปัญญาจะออกเดินวุ่นวายกับเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเครื่องสมบัสอะไรเข้าใจว่าอันนั้นดีอันนั้นชั่วอันนั้นเป็นยังไงบ้างพิจารณาคลี่คลายดูให้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆแล้วย้อนเข้ามาสู่จิตใจผู้ไปสาคัญมันหมายกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นว่าเป็นนั้นเป็นนี้แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นภายในตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งภายนอกภายใน ใจก็สงบระงับลงไปได้มีการแก้ที่เลสแก้ความวุ่นวายแก้ที่ตรงที่ความวุ่นวายอยู่นี่เองคือใจแก้ไม่หยุดไม่ถอยมันจะไปที่ไหนมันก็ระง,งับกลับลงไปได้เออเสียงมันนินเปไนไงวะ่าลืมจานีจจากจุดนี้วัตตจักก็คือจิต เรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องทุกข์เรื่องลาบากทั้งหมดคือจิตอ้าวอารมณ์ที่นี่เลยตัวนี้เป็นตัวก่อเหตุคําว่าคือจิตนี่ก็คือคือกจเลสที่มีอยู่ในจิตจิตที่ยังสำว่กปอกกิเลสออกไม่ได้หมดจึงต้องมีเรื่องไม่พึงปรารถนาขึ้นมาภายในจิตทั้งที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นจึงลบล้างมาได้โดยความสําคัญด้วยความต้องการเฉย ต้องลบล้างด้วยการปฏิบัติกำจัดสิ่งนั้นๆด้วยเหตุผลที่ควรได้แก่อัตถันนี่เป็นหลังใหญ่เอาบำเพ็ญลงไปคำว่า,าอาัตถิยตโนนาโถดังที่เคยแสดงแล้วให้เด่นพนาจิตใจ,จตัวเองมนุษย์เราเกิดมาชอบอาศัยผู้อื่นอยู่เสมออะไรๆต้องพึ่งผู้อื่นอาศัยผู้อื่นเวลาเข้าจนกรอบจมุมแล้วต้องอาศัยเราพยายามสร้างอาัตถิยตโนนาโถ สติไม่มีพยายามสร้างให้มีปัญญาไม่มีพยายามสร้างให้มีความขี้เกียจพยายามาปราบตามมันลงไปให้สิ้นซากความขยันผิดขึ้นมามีเหตุมีผลผลิดความขยันม,มันเกิดขึ้นได้ความขี้เกียจที่ค้านี้เราเคยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกับมันเคยมีไหมถ้าเราสร้างโลกด้วยความขี้เกียจจะเป็นคนมั่งมีได้ไหมความโง่ล่ะมันทําคนให้แหลมคมได้ไหม คนโง่ทําอะไรให้สําเร็จรู้รเรื่องเพด้วเความน่าชมมีไหมเนี่ยทําอะไรก็ไม่ทันเขาความโง่ความขี้เกียจเมื่อได้เข้ากันแล้วมันเป็นอันเดียวกันแล้วทําอะไรไม่สาเร็จนี่แหละโทษทั้งมันเป็นอย่างนี้ที่เราต้องการจะให้เห็นอัดเห็นธรรมเห็นความจริงของศาสนาธรรมที่อยู่ภายในจิตใจของเราดังที่พระเจ้าทรงสอนไว้เราจะทาวิธีไหนเราจะนําความขี้เกียจที่ข้านี้เข้ามาเป็นผู้นําทางเลอ หรือจะนำความโง่เข้ามาเป็นเครื่องบุกเบิกทางนอกจากมันจะเพิ่มความที่เกียดเพิ่มความโง่เขีเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเป็นที่เป็นที่เดินของสิ่งทั้งสองนี้เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะแก้สิ่งทั้งสองนี้ได้เราต้องพยายามติดขึ้นมาความฉลาดผิดได้ พยายามคิดอ่านแต่กรองอยู่เสมอทีแรกต้องพยายามผักคิดผักพ้นกว่าเพราะยังไม่เห็นผลจนกว่าว่าผลปรากฏข,ขึ้นมาแล้วเรื่องความอุตสาห์พยายามความบึกบืนหรือความเชื่อความมั่นใจความดุดดืนน่มภายในจิตใจจะเป็นไปเองเพราะผลเป็นเครื่องถุกเป็นเครื่องดึงดูดให้เป็นไปเแก้ตรงที่นี่ทิเดสมีอยู่กับใจเราจะไป่าดไปหมายที่มุน่นที่นี่ เป็นความผิดทั้งนั้นกิเลสตัวมันพาเป็นพาฆาพาหมายแล้วไม่ดูมันขาดแต่ที่นั่นจะดีที่นี่จะดีที่นั่นจะเป็นสุขที่นี่จะสบายร้วนแล้วแต่กมันหลอกเราไปแล้วก็อย่างว่าพาอตัวนี้มันร้อนไปไหนมันก็ร้อนตัวนี้มันเป็นทุกข์ไปไหนมันก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ดูตัวมันก่อทุกข์ก่อเหตุก่อความวุ่นวายอยู่เสมอภายในจิตใจนี้จะไม่เห็นที่ที่จอดแวะจะไม่เห็นที่แก้ที่ขายจะไม่เห็นที่ระงับกลับมันลงไปได้เลยความสงบสุขความเย็นใจจะไม่ปรากฏ ถ้ามาระง,งับดับลงที่นี่ด้วยการพิจารณาที่นี่ต้องแก้ที่ตรงนี้มันร้อนที่ตรงไหนกําหนดดูที่ร้อนมนันวุ่นวายที่ตรงไหนกําหนดดูมันที่วุ่นวายตั้งสติจอดจอเข้าไปตรงนั้นให้เห็นความจริงข่งความวุ่นวายนี้มันเกิดขึ้นมาจากไหนความทุกข์เกิดขึ้นมาจากไหนอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ค้นมันลงไปที่จิตนั้นอันนั้นละ่ะมันเป็นสนามลบด้วยดีแล้วความทุกข์เกิดขึ้นก็เอาความทุกข์เป็นเป้าหมายกําหนดลงไปหาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรค้นคว้ามันอยู่ที่ตรงนั้น ควางวุ่นวายความทุกข์มันเกี่ยวพันกันอยู่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากความต้องการมั่นหมายอันแรไม่ใช่เกิดขึ้นจากอะไรว่าอันนั้นเป็นั้นอันนี้เป็นอันนี้ทั้งๆที่มันไม่เป็นจิตตัวงมันไปสาคัญเองแล้วหลงความสำคัญตัวเองก็โกยทุกข์ขึ้นมาเผาจนประเด็นให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมีเท่านี้เรื่องสําคัญอยู่ที่ตรงนี้ พหันเถงย้อนจิตเข้ามาดูที่จุดนี้เอาเป็นก็ให้รู้ตายก็ให้รู้ให้เห็นความจริงกับกับสิ่งที่ปรากฏู่เวลานี้มันทุกข์แค่ไหนให้ให้ดูตัวทุกข์แต่ก่อนมันยังไม่เกิดทาไมมันเกิดขนาดนี้แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไรตัวทุกข์มันก็เป็นทุกข์ขังแล้วก็เป็นตัวนิจั์อนัตตาอยู่แล้วรู้ให้มันชัดนี่แหละเป็นหินรับปัญญากําหนดพิจณาลงที่จุดนั้นแล้วความเปลี่ยนแปลงมันจะแสดงให้เราเห็นเมื่อสติจดจ่ออยู่นั้นไม่ยอมให้จิต จิตมันคิดในทางอื่นซึ่งเป็นการเพิ่มกิเลสขึ้นมาอีกดูเฉพาะจุดท,ที่มันเป็นนั้นด้วยปัญญาด้วยสติแค่ควรดูด้วยดีแล้วเนี่ยที่ว่าถูกต้องแล้วเป็นทางที่จะงับกับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยนี่ท่านดับทุกข์ท่านดับทินถ้ามีสติปัญญาหนะดับได้ตรงนีนะ้มีความเพียนเราไม่ต้องไปปรารถนาว่าให้ทุกข์นี้ดับไปเสียแล้วไม่ต้องไปอยากอยากให้มันดับ ความอย่างนี้เป็นความกอบเป็นสิ่งก่อควนจะเพิ่มพุกขึ้นมาเมื่อันเมื่อมันไม่ดับอย่างใจหมายตระน,นั้นสิ่งที่ถูกต้องให้เหมาะสมกับสิ่งที่ปรากฏอยู่คือความทุกเวลานี้ก็คือการกําหนดดูให้รู้เรื่องรู้ราวของความทุกข์ว่าเกิดขึ้นมาจากอะไรจะเห็นความจริงทั้งทั้งทุกข์ด้วยเห็นความจริงทั้งสิ่งที่ทําให้เกิดทุกข์ด้วยด้วยปัญญาของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่จะยุติความทุกข์ได้ไม่เป็นสิ่งที่จะงดบดับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้อง,งสงสัยมีจุดนี้เป็นจุดสําคัญและไม่ต้อง ไปปรนนารถนามันต้องไปหมายมันมันจะเพิ่มทุกข์เอาต้องการแต่ความจริงให้รู้ความจริงดูความจริงถให้มันเห็นมันทุกข์ไม่ได้มันจะตายไปแล้วกันก็ให้รู้มันจะไปไหนวะว่างนี่เลยเอาเราให้เด็ดถึงคราวเด็ดจิตไม่ตายไม่ต้องกลัวตายอา่าพิจารณาเราในสนามรบนี่ระหว่างขันกับจิตนี่เป็นสนามรบของสติปัญญากับกิเลสที่ต่อสู้กันสติปัญญากิเลสนั่นเป็นอันหนึ่ง ขันเป็นอันหนึ่งนี่มันเป็นคนละอย่างละอย่างขันไม่ปกติขันใดก็ตามไม่ปกติจิตก็กระเทือนถ้าสติปัญญาไม่ทันจิตต้องกระเทือนไปด้วยเพราะจิตปกติแล้วต้องถือสิ่งนี้ว่าเป็นตนอย่างสังใจเพราะอะไรจึงต้องอย่างสังใจเพราะกีเลสพาให้ฝังนี่ยการพุจรณาสิ่งเหล่านี้แยกส่วนแบ่งส่วนไปเป็นการถอดถอนกีเลสคือความสําผัญน,นั้น ้มันเบาบางไปจนกระทั่งความสำคัญนั้นหมดไปคาว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราแล้วก็หมดไม่ต้องบอกมันก็หมดเองเนี่ยปัญญาตัดขาดตัดขาดอย่างนี้เองตัดความสาคัญว่านั้นเป็นเรานี่เป็นของเราทุกข์ก็เป็นเราร้อนจะตายก็ยังวาเป็นเราอีกว่าเป็นของเราอีกเอามาทําหมมันเหมือนกับไฟมา่เป็นเรามาเผาเราได้แตเผาเราทําไมความร้อนก็รู้ว่าร้อนความทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์อะไรจะต้องกวาดเอามาเผาเจ้าของอีกทุกข์กับมนรู้ว่ามันทุกข์กำหนดดูที่คงที่ว่ามันทุกข์ด้วยปัญญาของเรานั่นแหละเป็นความต้อง ตั้งอยู่ให้รู้ว่ามันตั้งอยู่ทุกมันเกิดขึ้นขนาดนี้มันตั้งอยู่ขนาดนี้แล้วมันดับไปขนาต่อไปนั้นเนี่ยจิตทำไมไม่เห็นมันดับด้วยเนี่ยมันเป็นเดียวกันถอยมันไม่ดับไปด้วยกันมันคนละอย่างนี่นะมันคาดชัดเจนถ้ามันไม่ดับเอามันจะตายด้วยกันให้ตายจิตยังไงมันก็ไม่ตายแน่นอนอใหรมันรู้ตามความจริงอันนี้นี่วิธีเผาิรลสในหลักปัจจุบันนธรรมตามทางของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ี่ย ท่านปฏิบัติมาอย่างนี้ท่านรู้เห็นมาอย่างนี้ได้ผลมาอย่างนี้ธรรมนี้จะเป็นอย่างอื่นไปนไม่ได้เพราะกิเลสไม่เป็นอย่างอื่นคือไปกิเลสโดยดีการแก้ไขาด้วยศีลสมาธิปัญญาที่เราบําเพ็ญเราปฏิบัติอย่างนี้จึงเป็นการถูกต้ง้งและเหมาะสมกับการแก้กิเลสดังพระพุทธเจ้าพาัดนเามาอยู่ที่ไหนก็ตามอยัดละจุดที่ควรแก้ไขาจุดที่ควรตรวจจับจุดที่ควรสอดรู้จุดที่ควรพยายาม ให้เข้าใจคือใจอาการของจิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้ามีการชำนะสัาสาังด้วยข้อปฏิบัติอยู่เสมอแม้แต่สมาธิก็ยังต้องเปลี่ยนสภาพไปจากความละเอียดเข้าสู่ความละเอียดเรื่อยๆฐานของจิตคือความแน่นหนามันคงก็จะแน่นหนามันคงเข้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยสติปัญญา เมื่อนำมาใช้ก็จะค่อยมีกําลังขึ้นโดยลําดับความรวดเร็วของสติปัญญาก็เร็วขึ้นไปโดยลำดับเพราะฝึกซ้อมอยู่เสมอนี่นี่แหละสิ่งที่จะทันกับกีเลสคือสติปัญญามีมากอย่างไรกีเลสย่อมกลัวทั้งนั้นแหละถ้ามีน้อยกิเลสก็เหยียบย่าทําลายจนไม่ปราฏสติปัญญาเลยที่จะนั่งเฝ้าทุกข์อยู่อย่างนั้นปล่อยให้มันทุกข์มันเหยียบย่าทาลายบนอยู่นั้นบนเท่าไรมันก็ไม่เป็นประโยชน์บนนั้นไม่ทํใหม่ หน้าที่ของเรามีไงฟาดลงไปมันเห็นเหตุเห็นผลเห็นความแตกความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราดวงเดียวนี้เมื่อเห็นชัดเจนแล้วที่เลือไม่ต้องบอกมันแตกกระจายไปหมดนั่นสู้ปัญญาไม่ได้นั่นแหละเราถึงจะได้เห็นชัดเจนว่าอะไรมันเป็นกิเลสอะไรมันเป็นกงจับอะไรมันเป็นตัวเกิดตัวตายตัวทุกข์ตัวลําบากทั้งทั้งหลายนี้อะไรเป็นตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายที่ไหนเป็นที่เดือดร้อนที่ไหนเป็นที่วุ่นวาย เมื่อทราบอย่างนี้แล้วมันรู้เพราะตอนนั้นความเดือดร้อนวรันหมดเพราะกิเลสตัวก่อควรให้เดือดร้อนวา์มันหมดไปด้วยหน้าของปัญญาหมดทุกหมดที้ใจกายมันจะมีก็มีเรื่องของมันจะเป็นไงไปมันมีอยู่อของมันอยู่จนมาทั่งวันหมดวันสลายนั่นแหละเดี๋ยวแสดงนั่นเจ็บท้องปวดหัวเจ็บนั้นปวดนี้อยู่นะั้นเรื่องของมันว่างไง เราจะไปสำคัญมันให้เห็นตามความจริงของมันเราจะไม่เดือดร้อนถึงข่าวจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วมันจะแตกก็แตกยิ้มกันเจะว่าไงมันไม่มีอะไรที่จะมาทาลายจิตใจได้การตายของธาตุของขันการสลายของธาตุขันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาลบล้างจิตใจให้หรือทาลายจิตใจให้คิดหายไปนี่มันเป็นเรื่องของเขาทําหน้าที่การธรรมชาติของเขา คือทำหน้าที่ตามไตรลักษณ์คือนในการทุกขตาเขาก็ทาเข้าไปผู้ที่รู้กดไตรลักษณ์ก็ให้รู้ไปวิจารณาไปเห็นตามเป็นยิงไปเนม่็ชื่อว่าผู้ฉลาดนี่ละนำหกุศลธรรมมาให้ฉลาดที่ตรงนี้สวดให้ดีนะกุศลธรรมมาจะไปคอยแต่เอาผ้ามาสวดเวลาตายแล้วเคาะลงโป๊ะโป๊ะเป๊ะเป๊ะเฮ้ยสำคัญจะตายเราตอนยังเป็นคนอยู่ไม่อยากฉลาดเวลาตายแล้วไปเรียกกันมาสวดกุศลธรรมกันยุ่งไปหมดกุศลธรรมก็เท่าเดิมมันแหละ ส่วนถ้ามันถูกจุดสิส่วนกุศลธรรมแะแปลว่าความลนะเรียนเรื่องของตัวให้มันรอบให้มันรู้รอบนะความโมง่ก็อยู่ในตัวเองความลนดอยู่ในตัวเองผิดขึ้นมาได้อากุศลธรรมะมันก็อยู่ที่จิตมันอยู่ที่ไหนนี่นะอภิญญาตาทรมาก็อยู่ที่จิตกุศลธรรมาก็อยู่ที่จิตเนี่ยแก่จิตจนบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องพูดแบบกุศลธรรมาก็มันสนใจจะพูดเสียเวลา อภิษราธรรมาก่าเสียเวลาอัพยาธรรมาก็าเสียเวลายู่ตามความจริงมันสบายดีตายแล้วไม่ต้องไปหาพระมาคุษราธรรมาละถามมันถึงที่ถึงผลแต่มันรู้จริงๆใะภายในจิตใจเนี่ยความจริงมีอยู่กับทุกคนพระพุทธเจ้าไม่หลอกลวงโลกพระองค์เห็นก่อนแล้วรู้ก่อนแล้วจ็นำความรู้จริงเห็นจริงมาสอนโลกแล้วมันจะปลอมไปไหนนอกจากจิตใจของเราที่เลือพาให้ปลอมเท่านั้นเองมันถึงปลอมในวันดั้งคำคืนยังลุงได้ยินได้เห็นอะไรปลอมไปหมดเพราะเีสพาให้ปลอม ถ้าตติปัญญาได้ยังเข้าไปตรงไหนความจริงก็ชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาปัญญาเต็มที่ความจริงแสดงเต็มผูกไม่สงสัยอืนี่แหละเรียนทำจบเรียนวัตจักแก้วัตจักจบที่จิดดูแสนสมยัยเนี่ยท่านว่าโลกุตนธรรมมันเหนือโลกทั้งทั้งตีอยู่ในโลกอยู่ในขนันมันก็เหนือขนันมันไม่ยอมให้ขันกดขี่บังคับมันได้เหมือนอย่างแต่ก่อน รู้ตามมันจริงมันทุกอย่างแล้วมันไม่มีอะไรจะมาทําลายจิตใจไม่มากดขี่บังคับจิตใจได้เองได้เลยจึงเรียกว่าเหนือโลกเหนือโลกคือขันเนี่ยมันเหนือที่ตรงนี้เองโลกตุณธรรมแต่ว่าทาเหนือโลกนะนิพพานังปรมังสุขขังถามหาอะไรขอให้จิตบ,บริสุทธิ์เท่านั้นกับคําว่านิพพานังปร,รมังสุขขังอันเดียวกันสวดไม่สวดว่าไม่ว,ว่าอันเดียวกันยพยายามสวดกุศลาให้ตัวเองนะ อย่ายไปคอยจะเอาพระมาสู่กุศลธรรมายุง่งถ้าเป็นพ้าท่านมายากยุง่งเน่ยท่านลำคาญท่านมายากตายนอกจากพระหากินท่านจะจับตายเพืาะวันนี้คนตายนะกุศลนะอาหารล่างเกิดแล้ววันนี้มันอาจเป็นไปได้อย่างนั้นถ่า้าผ้ท่านมุง่งอาดมุ่งทำท่านไม่สนใจอะไรท่านขี้เกียจยุง่งเวลาสอนให้กุศลธรรมาไม่สนใจแล้วตายเอาไปกุศลธรรมใหม่นท่าันจะวา่างนั่นนะละเอวัง <c oughs> ถึงนี้แล้วหยุด <c oughs>